สวัสดีนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft Pocket Edition นะฮะ ตอนนี้เรามีเพจเปิดใหม่นะครับ ยอดไลค์กว่า ศูนย์ <laughs> ยังไม่มีใครไลค์เลยนะครับ ผมก็มาเชิญชวนนะครับ ให้ไปกดไลค์กันเยอะๆนะครับ ผมก็ใครได้ไลค์เท่าไหร่ก็ลองมาคอมเมนต์กันดูหน่อยแล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีใครไลค์เลยนะครับ เป็นแฟนเพจของผมเองนะครับ ที่ตั้งขึ้นมาใหม่ เพราะว่าแฟนเพจเก่าเราไม่ใช้แล้วนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้อัปเดตนานมากนะครับ จนตอนนี้มันก็ไม่มีใครสนใจไปแล้วนะฮะ ก็เลยเอาวะ ไหนๆเราจะกลับมาทำแล้ว ก็สร้างใหม่กันไปเลยนะครับ หกพัน ไลค์ก็ไม่เป็นไรนะฮะ แล้วก็ปล่อยไปนะ ก็สร้างเพจใหม่นะฮะ ตอนนี้ยอดไลค์กว่าศูนย์ไลค์ <laughs> นะฮะ เอ็น พี ซี ไปช่วยกันกดหน่อย เฮ้ย เอ็น พี ซี ช่วยกันกดไลค์หน่อยโว้ยนะครับผมก็ตอนนี้ชาวบ้านมันหายไปไหนหมดวะเนี่ย รู้สึกมันมีเยอะกว่านี้ไม่ใช่เหรอ ชาวบ้านหายลงบ่อน้ำไปหมดหรือเปล่าเนี่ยนะครับ ก็เพิ่งผ่านช่วงเทศกาลสงกรานต์กันมานะครับ ก็สงกรานต์ปีนี้ก็เงียบเหงาดีนะครับ ไม่ค่อยหวือหวาฟู่ฟ้าเหมือนปีก่อนๆปีที่แล้วนะครับ ก็เงียบๆเหงาๆนะฮะ ไม่มีอะไรมากนะครับ ตอนนี้ผมมาที่หมู่บ้าน เอ็น พี ซี เพื่อเอาเนื้อเน่าฮะ มาแลกกับคนนี้นะครับ ซึ่งแลกจนแลกจนตัน <laughs> ดูดิ เอาแลกได้ใหม่แล้วเว้ย อ๋อ แลกได้แล้วนะฮะ แต่ว่ามีไม่พอนะครับ ผมแลกไปนี่ฮะ มี Emerald ยี่สิบหก ก้อนนะครับ ซึ่งแต่ละหมู่บ้านเนี่ยมันจะมี เอ็น พี ซี คนนี้อยู่คนเดียวนะครับ ที่ชื่อว่าคิริกเนี่ย ที่เสื้อสีม่วงเนี่ย มีอยู่คนเดียวนะฮะ หมู่บ้านละคนเท่านั้นเองนะครับ ก็โอ้มันแลกของเยอะเพิ่มขึ้นด้วยนะ นะครับ แต่ไม่คุ้มเลย <laughs> ไม่คุ้มเลยนะฮะ โอ้ มันน่าจะอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับผม เพราะว่าตอนแรกเนี่ยมันแลกได้แค่ไอเนื้อเน่ากับ Emerald แล้วก็เอา Emerald ไปแลกเป็น เอาทองแลก Emerald นะครับ มีแค่นี้นะฮะ เนี่ยมันเพิ่งเพิ่มมานะ หรือผมหรือผมไม่เจอเองหรือเปล่าอะไรไม่รู้เหมือนกันนะฮะ โอเค หมู่บ้านนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาชีพ อุ๊ย ขอโทษ <laughs> เป็นอาชีพ farmer นะฮะ แล้วก็มี butcher นะครับ butcher ก็คือเป็นพวกคนขายเนื้ออะไรเงี้ยนะครับ ก็สามารถเอาเนื้อมาแลก emerald ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีมี armor นะครับ ก็จะเอาพวกแร่มาเอาถ่านมาแลกอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็มันจะมีคนนึงครับ ซึ่งมันหายตัวไป ไม่ <laughs> รู้มันหายไปไหนนะ มันเป็น เอ็น พี ซี ที่แลกเอ่อหนังสือสมุด enchant นะครับ หนังสือ enchant นะฮะ ซึ่งอันนี้ farmer นะครับ เขาหายหัวไปไหนแล้วไม่รู้นะฮะ หายไปเลยนะครับ โคตรงงฮะ มารอบแรกเจอฮะ มาอีกรอบหนึ่งหายหมดแล้วนะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะ กลับกันแล้วนะฮะ เราได้สิ่งที่เราต้องการ กันแล้วนะครับ เอ่อ ตอนนี้ Minecraft พี อี มันค่อนข้างจะกระตุก นะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นที่ตัวเกมหรือเป็นที่เครื่องผมนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ คือมันจะแบบเนี่ย มันจะกึกกึกแบบ มันจะแหลกเป็นบางช่วงอะฮะเนี่ยแบบ เดินไปเดินมาเนี่ยมันจะกึกกึกกึกอะไรเงี้ย บางทีก็ค้างไปเลยนะครับ คืออันนี้ ไม่รู้เป็นที่ตัวเกมมันอัปเดตใหม่หรือเป็นที่เครื่องผมมันมันกากเกิน หรือเปล่าอะไรยังไงไม่รู้นะฮะ อ่ะ มาดูอีกหมู่บ้านหนึ่งครับ ก็จะมีคลีริกอยู่คนเดียวนั่นเองครับ ก็เสื้อสีม่วงนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น butcher ธรรมดาโอ๊ย ขอโทษ <laughs> กดผิดอีกแล้ว นะฮะ ไม่ เนี่ย คนนี้เป็น butcher นะฮะ ที่เป็นผ้าผูกคอ นะครับ ก็ มีอาชีพไม่เยอะนะ ผมว่าในคอมมันน่าจะมีเยอะกว่านี้ หรือว่ามันต้องไปผสม เพิ่มเติมเองหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ อ่ะ นี่ก็จะมี เอ็น พี ซี Cleric นะครับ แลกเนื้อ ซึ่ง <laughs> แลกจนตันไปแล้วนะฮะ โอ้โห ไม่มี เอ็น พี ซี ที่แลกสมุดเลยครับ ฮัลโหล นาย นาย อันนี้น่าจะเป็น farmer ครับ ไม่ โอ๊ย <laughs> อะไรเนี่ย ไม่น่าจะมีนะครับ น่าจะหายไปละ โอเค เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับนะฮะ ไม่มีอะไรละ นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูผลงานนะครับ ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ก็ ตอนนี้ สร้างเสร็จไป ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ ก็ ยังไม่ได้เสร็จดีแต่ว่าก็เสร็จไปเยอะแล้วแหละนะครับ สำหรับ ไอ้ฟาร์ม ฟาร์มไหมเนี่ย ฟาร์มซอมบี้นะครับผมที่เราทำกัน เมื่อ part ที่แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่า มันคืบหน้าอะไรยังไงบ้างนะครับผม เนี่ยมันกระตุกไงไม่รู้นะ แบบกระตุกกึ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 กแบบ เนี่ยเป็นช่วงๆนะฮะ เนี่ยไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ไม่รู้เป็นที่ตัวเกมหรือเป็นที่ <laughs> น่าจะเป็นที่มือถือผมนั่นแหละนะครับ มัน ซี พี ยู ไม่แรงนะฮะ แม่ขนาดซื้อเครื่องใหม่แล้วมันก็ยังแรงไม่พอ นะฮะ <laughs> อยากได้สักแบบ Snapdragon แปดสองศูนย์ แปดสองหนึ่ง อะไรเงี้ย นะครับ รู้สึกว่าในปีนี้จะมีชิปตัวใหม่จะเป็น Snapdragon แปดสามห้า นะฮะ มันจะแรงขนาดไหนวะเนี่ย นะครับ แต่มันก็ของผมเนี่ยมันก็เนี่ยครับ อาจจะแบบตะกึกตะกักกุกกุกกักกัก งึกงึกงักงัก <laughs> มันเป็นงึกงึกงักงักอ้า งึกงึกงักงักนะฮะ ก็บอกว่าเสียจังใดเหมือนกันนะครับ ให้มันลื่น นะ ผมก็ปรับทุกอย่างลงเกือบหมดแล้วนะ ปรับลงเกือบหมดเลย มันก็ยังแหลกอยู่นะครับ เนี่ยขนาดฟ้ายังไม่ได้เปิดเลย <laughs> โคตรไม่เป็นธรรมชาติเลยฮะ ไม่เป็นไรนะครับ อยากให้มันลื่นที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วกันเนาะ เอ่อ แถวนี้ก็ยังไม่ได้อัปเดตอะไรนะครับผม <laughs> ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเลย นะฮะ ฟาร์มอันนี้ก็โตไม่ได้เก็บเลยนะครับ sugar cane ก็โตแล้ว อันนี้ก็ยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่ ข้าวก็โตเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะทำฟาร์มใหญ่อยู่นะฮะ มีแผนจะ ทำแบบฟาร์มใหญ่ๆไปเลยนะฮะ แล้วก็มีข่าวหนึ่งฮะตอนนี้ <laughs> ม้าหายครับ ม้าผมหาย เนี่ยผมลืมล้อมคอกฮะ แล้วม้าหายไปครับ มันเข้าไปในนรกปะเนี่ย เดี๋ยวลองดูฮะ เผื่อจะมี เข้านรกทีแบบโคตรค้างเลยฮะ เนาะ ม้า ม้าอยู่ไหมทำไมสัตว์มันเยอะจังวะ ดูดิ สัตว์ต่างๆเยอะมากเลยฮะ โอ้มีไก่ย่าง <laughs> มีไก่ย่างด้วย โอ้เดี๋ยวมาทำฟาร์มวัวในนรก เนาะ เออ น่าสนใจ น่าสนใจ ม้าหายครับ saddle ก็ยิ่งหายากๆอยู่ โอ้โห เดี๋ยวต้องไปหา saddle มาอีกนะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะพาไปชม ซอมบี้ฟาร์มนะครับ ว่าอัปเดตอะไรยังไงบ้างนะครับผม ก็ได้ทำเพิ่มเติมไปเล็กเล็กน้อย ถึงปานกลาง นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ ว่าเป็นยังไงจังใดนะครับผม อ่า ลงมาแล้วเนี่ยครับ ผมก็ขุดไปเนี่ย ดูที่แสงไม่สวยเลย ปรับกราฟิกต่ำนะฮะ ตรงนี้มีเพชรนะครับ ก็เก็บไว้นะครับ เพื่อรอที่ขุด fortune <laughs> อยากมีที่ขุด fortune ก่อน เดี๋ยวค่อยเอามาขุดนะครับผม ไม่มีท็อตเลยเหรอ ไม่มีเลยนะฮะ เออ ทำหน่อย ทำหน่อย ไม่ แถวนี้ไม่ค่อย โอ๊ย วางผิด ไม่ค่อยสว่างนะฮะ ไม่ค่อยได้ปักไฟครับผม เนาะ ปักไฟหน่อยแล้วกันนะฮะ ตรงนี้ก็ยังขุดไม่เสร็จเลยนะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็จะเห็นว่ามันหน้าตาแปลกๆนะครับผม ก็ ตอนนี้เราจะแยกระบบนะครับ เป็นระบบ อ่า แยกประเภทของซอมบี้นะฮะ ซึ่งมีตัวใหญ่โผล่มาตัวหนึ่ง ได้ไงวะเนี่ย มันต้องปกติมันต้องมีแต่ตัวเล็กไม่ใช่เหรอ นะครับ ก็ฝั่งนี้จะเป็นตัวใหญ่นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นตัวเล็ก นะครับ ซึ่งผมก็ทำระบบแยกแบบ แบบกากๆนะ ทำมั่วๆนะฮะ ซึ่งก็ได้ผลใช้ได้นะครับผม อ่า เนี่ยตัวเล็กมันก็จะ เข้ามาในรูนี้แล้วก็ไปตามนี้นะ เพราะว่า ตัวเล็กเนี่ยมันจะขึ้นไปตามน้ำนี่ไม่ได้นะครับ เนี่ย มันขึ้นไม่ได้ครับ เพราะมันสูงแค่บล็อกเดียว นะฮะ เราก็เลยต้องทำระบบแยกมันอีกทีหนึ่งเพื่อให้ อ่า ระบบมันไม่อุดตันนะครับ เพราะว่าตัวเล็กเนี่ยมันจะไปอุดตันระบบ แล้วก็ทำให้ระบบมันใช้งานไม่ได้ นะครับ ซึ่ง ก็ ผมแก้อยู่โคตรนาน แก้อยู่นานมากครับ กว่าจะทำเสร็จนะฮะ ซึ่งก็ได้ผล ได้ผลดีนะฮะ ไม่มีปัญหาอะไรมากมายนะครับ เอ่อ ไม่มี pickaxe ด้วยนะ <laughs> pickaxe ขุดจนหมดละ นะฮะ ก็ ตัวเล็กมันก็จะไปตามมันก็จะทะลุออกมาตรงนี้นะผมเจาะรูไว้แล้วก็ทำระบบน้ำเนี่ยฮะ ตัวเล็กก็จะไหลมาตามนี้แล้วก็ เอ้ามันมีตัวใหญ่มาด้วยฮะ แสดงว่ามันมีอะไรผิดพลาดแน่นอนฮะตรงนี้ น่าจะผิดที่ตรงนี้ครับเพราะว่า เนี่ยมันจะมี เอ็น พี ซี บางตัวที่มันตกลงไปแล้วมาโดนตรงนี้แล้วก็ ตัวใหญ่อะแล้วมันเลี้ยว เนี่ยมันจะมีตัวใหญ่บางตัวที่ ทะลุมาตรงนี้นะครับซึ่งผมน่าจะวางบล็อกไม่ครบนะฮะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็ถือว่าแยกตัวเล็กออกมาได้ก็ดีแล้วนะครับไม่ให้มันเข้าไป อุดตันระบบของเรานะฮะ โอเคเดี๋ยวตี มันอาจจะตีตายยากนิดนึงนะซอมบี้เนี่ยเพราะเลือดมันเยอะมากครับซอมบี้ น่าจะเลือดเยอะเกือบจะสุดๆแล้วนะฮะ น่าจะลองจากพิกซอมบี้หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะ ซอมบี้แบบเลือดมันเยอะฮะ นะครับผม นะยิ่งซอมบี้ที่มีเกาะนี่โห ยิ่งเลือดเยอะไปใหญ่เลยฮะ ตีนานกว่าจะเสร็จ นะฮะตอนนี้ก็เวลสามสิบเอ็ดกำลังจะสามสิบสองแล้วฮะ เนี่ยแป๊บเดียวครับคือมัน ลงมาเรื่อยๆฮะ เพราะจุดตรงนี้เนี่ยมันเป็นจุดที่ ระยะห่างเนี่ยไม่เกิน ไม่เกินสิบหกบล็อกนะครับก็เลยทำให้ เจ้าซอมบี้เนี่ยมันสามารถเกิดได้ตามปกตินะครับก็ ผมว่าน่าจะโอเคแล้วแหละสำหรับตรงนี้นะครับก็คือไม่มีปัญหาอะไรแล้ว นะครับ โอเค เนี่ยสำหรับฟาร์มซอมบี้ก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับก็เหลือ ผมจะขุดรอบๆนี้ให้มันสะอาดสะอ้านนะครับมีเพชรตรงนี้แล้วก็มีเพชรอีกตรงหนึ่งก็คือ เดี๋ยวหิวละ มีอะไรกินไหมเนี่ย มี มี <laughs> แต่แอปเปิลกินเนื้อซอมบี้แล้วกันนะฮะ ครับกินแก้ขัดไปก่อน อ่ะนะครับเนี่ยก็มีตรงนี้อีกสามเม็ดนะครับที่ผมเจอนะสำหรับ diamond นะฮะสามบวกกับ ตรงนี้รู้สึกจะห้าหรือเปล่า โอ้กระตุกกระตุก ตรงนี้หกเม็ดเลยนะ ก็เป็นเก้าเม็ดนะครับผมซึ่งก็ ถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับ โอเคก็ปล่อยไว้แล้วกันเนาะเดี๋ยวค่อยมา เอ เอฟ เค แล้วก็ฟาร์มเวลเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราจะโอ้กระตุก เดี๋ยวเราจะเอาเวล เวลสามสิบสามเนี่ยไป enchant กันดีกว่านะฮะ ทำไมตรงนี้มืดจังเลย นะปักไฟหน่อยแล้วกันนะ นะโอเคตรงนี้นี่ใครทำวะเนี่ย <laughs> ใครมาทำวะเนี่ย เออนะ โอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นไป enchant สักสองเลเวลนะครับเพราะว่า เวลสามสิบสามใน enchant ได้สองครั้งนะในแบบ enchant แบบเลเวลสามสิบนะครับ ก็จะ enchant ได้สองครั้งนะครับ ครั้งละสามเลเวลนะฮะ โอเค เอ่อทำ torch มาสักนิดหนึ่งแล้วกันเนาะ ตรงนี้รู้สึกมันมืด อ่ะ โอเค ซึ่งนี่ครับ สิ่งที่ผม enchant ไว้ก็จะมีดาบ sharpness สี่ แล้วก็ knockback สอง นะครับ pickaxe ผมเอาไว้ไหนวะ รู้สึกว่า pickaxe ผมจะเอาไว้ข้างล่างนะฮะ ข้างล่างนู้นหรือเปล่า หรือผมเก็บไว้ไหนวะ แล้ว pickaxe หายไปเนี่ย <laughs> เฮ้ย pickaxe หายไปไหนวะเนี่ย อยู่ข้างล่าง น่าจะอยู่ข้างล่าง หรือไม่ก็ หรือไม่ก็หาย <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไป enchant สมุดเล่นฮะ มีเลเวลอยู่ สามสิบสาม enchant ได้สองเล่มนะครับผม มาสองเล่ม ปึ๊บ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  หกอันนะครับ โอเค มา ใส่เข้าไปฮะ เป็น Luck of the Sea อีกแล้วเหรอ ไม่ค่อยดีเลยฮะ แต่ว่าก็เอามาไว้แล้วกันเนาะ ไม่ได้เสียหายอะไรมากมายนะครับ มันอาจจะมีออฟเสริมก็ได้นะฮะ โอเค เอาอีกเล่มหนึ่งเดี๋ยวค่อยไปดูกันทีเดียวนะฮะ Feather Falling โอเค เอามาแล้วกันเนาะ Feather Falling ก็ใช้ได้ครับ มาดูว่ามีเอฟเฟกต์เสริมอะไรไหม โอ้โห เอฟเฟกต์เสริม โคตรเยอะ Fire Protection สาม นะครับ Fire Aspect Efficiency สาม ก็คือใส่รองเท้าได้ ใส่รองเท้า Fire Protection แล้วก็กันไฟ แล้วก็ใส่ดาบ แล้วก็ใส่ Pickaxe ได้ โอ้โห โคตรคุ้มฮะ แล้วก็อีกอันนึงอะ โอ้โหฮะ อันนี้ อันนี้ก็รู้สึกไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เลยเนาะ โอเคฮะ เหลือเวลยี่สิบเจ็ดครับ ไม่เป็นไรฮะ ก็ได้แค่นี้ก็ดีแค่ไหนนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับ part นี้ก็คงไม่มีอะไรมากครับ เป็น part สั้นๆนะครับ มาอัปเดตข่าวสารความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับ map ของเรานะฮะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างแล้วนะครับ หลังจากสงกรานต์ที่หายกันไปหลายวันนะครับ ผมที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปกันนะฮะ นะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมก็อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะฮะ ไว้เรามาต่อกันคลิปหน้าเราจะทำอะไรกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ อย่าลืมไปกดไลค์เพจกันนะฮะ เพจใหม่ของเรานะครับ ผมก็ไปกดไลค์กันเยอะๆนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตข่าวสารอะไรต่างๆให้ได้ดูกันนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย